สวัสดีค่ะ ยังอยู่กับผ้าแพรนะคะ กับช่วง Inside five Minutes ค่ะ ไปอัปเดตข่าวบันเทิงต่างประเทศกันนะคะ ข่าวแรกของเราไปดูนักแสดงสาวแอชลีย์เบลนะคะ กับการผันตัวเป็นผู้กำกับภาพยนตร์สารคดีครั้งแรกของเธอ กับเรื่อง Love and Bananas and Elephant Story ค่ะ
Trot gently, but today she had to depend on the
แอชลีย์เบลค่ะ นักแสดงสาวสวยวัย สามสิบเอ็ด ปี ผู้มีผลงานเด่น
That's why the loading was so aggressive.
ในเรื่อง The Last Exorcism นะคะ ก็เปิดตัวผลงานการเป็นผู้กำกับครั้งแรกกับภาพยนตร์สารคดี เรื่อง Love and Bananas and Elephant Story ซึ่งก็นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับหญิงชาวไทยนะคะ ที่ทุ่มเทชีวิตในการช่วยเหลือช้าง คุณเล็กแสงเดือน ชัยเลิศ ผู้ก่อตั้ง Elephant Nature Park ศูนย์อภิบาลช้างในจังหวัดเชียงใหม่
Yes,
ค่ะ
taking an eight thousand pound elephant five hundred miles across Thailand is definitely treacherous, and that dawned upon
They trust her. So they let her do this. They let her get this close.
They accept you as a herd now.
Oh, Lex.
Because they think we are the part of the, their herd, and so now you, uh, anyone that is uh, the friend of mine, they think that is you are my herd. Look, <laughs> they start to give you this dirt. <laughs>
It's been exciting because I've been wondering
นอกจากจะทำภาพยนตร์แล้วนะคะ แอชลีย์เบลยังก่อตั้งกองทุน
what we want to see. How could we actually
Love and Bananas Movie Fund ค่ะ
now make change and, and help permanently?
เพื่อรวบรวมเงินบริจาค ช่วยเหลือช้าง ในประเทศไทย
Partnering with the Greater Good has,
และกัมพูชาอีก ด้วย
has just been a dream come true for the film.
โดย Love and Bananas and Elephant Story หรือว่าชื่อภาษา
In addition, we launched an impact campaign on love and bananas dot
ไทยว่ารักและ กล้วยนะคะ ก็ได้เข้าฉายในสหรัฐอเมริกาแบบ
full of
จำกัดโรงไปแล้วค่ะ
action items
จนถึง วันที่สิบสาม
audiences can take.
มิถุนายน นี้
One, the key to saving the species is education, so we have shareable social resources. You can sign a humane
ยังอยู่ในเรื่องของภาพยนตร์กันบ้างนะคะสำหรับแฟนคลับ Star Wars เตรียมเฮกันได้เลยค่ะ เพราะว่าล่าสุดทางด้านผู้กำกับเขาก็ออกมาบอกนะคะว่า Solo A Star Wars Story นั้นเตรียมที่จะใกล้เข้าโรงฉายแล้วล่ะค่ะ Solo A Star Wars Story ค่ะ ใกล้จะเข้าฉายเร็วๆนี้แล้วนะคะ ทางด้านผู้กำกับอย่าง Ron Howard ก็เผยว่าการทำงานในเรื่องนี้เนี่ยได้เสร็จสิ้นขั้นตอนการ post production ก่อนกำหนดถึง หนึ่ง สัปดาห์ โดยรอน ฮอเวิร์ดค่ะ ได้เข้ามารับช่วงต่อการทำงานหลังจากที่ผู้กำกับคู่หูอย่างฟิลลอร์ดและคริสโตเฟอร์มิลเลอร์นั้นถอนตัวออกไปนะคะ ทั้งๆที่ถ่ายทำมาเกือบจะเสร็จแล้ว เนื่องด้วยความคิดสร้างสรรค์นั้นไม่ตรงกับสตูดิโอค่ะ ทางด้านของรอนนั้นนะคะ ก็ได้เข้ามาทำงานต่อจนเสร็จ โดยได้รับการสนับสนุนจากจอร์จ ลูคัสค่ะ ผู้สร้างแฟรนไชส์ Star Wars ซึ่งแม้ว่าจอร์จ ลูคัสนั้นจะไม่ได้กำกับด้วยตัวเองแล้วนะคะ แต่เขาก็ได้มาเยี่ยมที่กองถ่ายแล้วก็ได้ให้คำแนะนำในช่วงต้นๆของการถ่ายทำให้กับรอน ฮอเวิร์ด ทางด้านโซโลค่ะ ก็จะเป็นการเล่าเรื่องย้อนกลับไปยังสมัยที่ฮันโซโล หนึ่งในตัวละครสำคัญของเรื่องนั้นยังเป็นหนุ่ม และก็เพิ่งจะได้ออกผจญภัยกับคู่หูของเขาอย่างชิวบากานั่นเองค่ะ ไปต่อกันที่ทางด้านของวงการเพลงกันบ้างนะคะ นักร้องหนุ่มเสียงหวานอย่างเจมส์เบย์กลับมาอีกครั้งกับอัลบั้มใหม่ของเขา Electric Light นั่นเองค่ะ
There's many reasons why I wanted to release it. There's, there's all this sort of immediate feelings when I, when I finished writing that song and I listened back and it felt like a leading song. Um, it's a big statement on the album, and it's a big statement that I, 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 I think I wanted to make. It came quickly, that song, um, almost to the extent that I only realised afterwards what I was saying in the song and what I wanted to say. But it's like, um, it's a reaction to how important this is, right? This, you and me here in one room, sat in front of each other, sat with each other, having a chat. You're like, it's ve-, it's very important in the world, and it's a, it's a, it's a crazy world at the moment. It's, it's been a crazy world in recent times.
Minutes แล้วนะคะสำหรับช่วงนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ